สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับ มาปล่อยงัว ปู้นพี่โด พี่โดไปยืนส่องหยังล่ะพี่โด พี่โดเอ้ย พี่โดมาปล่อยงัวเป็นหมู่ครับ ปล่อยงัว ปล่อยงัวกลับบ้านครับ ปล่อยงัวเข้าคอก ปล่อยไปก็สิไปกินน้ำนะครับ เพิ่นก็สิไปกินน้ำ แล้วปู่ก็สิเอาเข้าคอกนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านยามมื้อแลงครับ ค่ำๆ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ <coughs> หลังจากที่เอางัวเข้าคอกแล้ว เฮาก็สิไปให้อาหารน้องๆ นะครับ ทองทาน ทองแท้ ทองขาว และก็ตูหลู โอ้ มาแล้ว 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 พี่โดมาแล้ว ในบริวารของน้องสัตว์เลี้ยงเนี่ย คือที่มาก่อนก็จะเป็นตูหลูนะครับ ตูหลูมาแล้วก็พี่โดมา พอพี่โดมาก็สิเป็นทองพูนนะครับ ทองพูน ทองพูนมาแล้วก็สิเป็นทองทานนะครับ ทองทานแล้วก็ด็อกเตอร์สมพงษ์นะครับ ด็อกเตอร์สมพงษ์แล้วก็ทองแท้ ทองแท้ ไอ้ทองทาน บ่แม่น ทองพูน ทองพูนแล้วก็ทองทาน ทองทานแล้วก็มาดุกดิก ดุกดิกแล้วก็ทองแท้ ทองแท้แล้วก็มาเป็นดีดี ดีดีแล้วก็มาเป็นไอ้ทองขาวนะครับ เบิ่งพี่โด เบิ่งทองขาวครับ ทองขาวกินอะไรเอ่ย ทองขาวกินอะไรเอ่ย อุ๊ย <laughs> เพิ่นเห็นกระโดดมาหาเลยแหม เอ้ย เบิ่ง ได้เวลาให้อาหารน้องครับ เมื่อกี้เพิ่นกินหญ้าแห้งอยู่ กิ๊บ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  ย่ำหญ้าแห้งอยู่ เดี๋ยวสิให้หัวอาหารเพิ่น ให้ทองขาวแล้วครับ ให้อาหารทองขาวแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทองพูน ไอ้พาไปเบิ่งทองทานกับทองแท้บัดนี้ ได้เล่นได้ม่วน เอา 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 งัวไล่ งัวไล่แล้ว ทองทานกับทองแท้งัวไล่แล้ว <laughs> เอาย่างมาหลังบ้านก็ยังอ้อมมาหาอยู่ พี่โด <laughs> งัวป่าบักพริกครับ ปล่อยถิ่มไว้ ไปทั่วทีปทั่วแดน จักมื้อดอกมันสิย่างขึ้นรถเขานี่ เจ้าของเพิ่นปล่อยถิ่มนะครับ ผมมานำหาเอา เดี๋ยวไปหาตูลูครับ ก่อนที่สิมาเอาไอ้ทองทานกับทองแท้เข้าคอก พี่โดนำอีกแล้ว ย่างไหม <laughs> กำลังตื่นอีกแล้ว ย่างมาสองทองเพิ่นบ่เห็นเฮามานะครับ เพิ่นบ่เห็นบ่าวโทนย่างมา เพิ่นกล้าแต่กินหญ้า เพิ่นก็เลยบ่ได้แล่นนำก้นมา ไป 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 นี่ มื้อนี้กินระเบียงครับ ให้กินอยู่ระเบียงเลยมื้อนี้ ตูลูผู้น่ารัก เดี๋ยวก็ก้มแล้วจักหน่อย เดี๋ยวก็ก้มคูลูคูลูแล้ว มื้อเช้าย่างไปไสก็ย่างนำก้นแหม แล้วก็ไปหยอกเฮาแหม หยอกเล่นเฮาแหม มื้อเช้าดิ ไปแล้วเด้อ ไปแล้วนะ กินให้อร่อยอร่อยเยอะ เดี๋ยวไปหาทองทานกับทองแท้ต่อครับ ทองทานกับทองแท้นำหาอยู่พุ้น แล่นหา <laughs> เอ้า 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 ทองคำก็แล่นบาดนี่ ไปแล้วครับ โอ้ย ไปแล้ว เอา แนมเห็นแล้ว แนมเห็นแล้ว ทองแท้กับทองแท้ เอา เอา โอ้ โอ้ กระโดด กระโดดจ้องกินใบบักม่วง เพิ่นแนมบ่เห็น เอา เออ จั่งแม่นม่วน ทองแท้นี่ม่วนแฮงเด้ ปีนนั่นปีนนี่ กระโดดขึ้นนั่นกระโดดขึ้นนี่นะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เพิ่นเห็นแล้ว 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 เอา เอา อ่ะ เรียบร้อยครับ สำหรับน้องสองทองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สองทอง เรียบร้อย ทองขาว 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 อิ่มบ่ เอาอีกบ่ เอาอีกบ่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สวัสดีครับ